มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้กับผมก็จะพาทุกคนมาเก็บมะเขือเทศที่ปลูกเอาไว้ข้างบ้านตรงนี้นะครับ ปลูกเองกับมือเลยนะครับ ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บเขานะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไก่ของเพื่อนบ้านจะมาจิกเขาจนเสียหาย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวก็จะกินสดๆให้ทุกคนดูเลยนะครับ ไป ไปเก็บกันเลย มาครับ ดูเพลินๆอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเราแหวกดูใต้ใบนะครับ โห ไม่น้อยเลยนะครับ นี่ครับ ปลูกเอาไว้ไม่ได้ดูแลอะไรนะครับ เพียงรดน้ำเพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับ นี่ครับ เรียบร้อย มาจิกเรียบร้อยแล้วครับ ลูกนี้ โอ้โดนจิกไปแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปทำปุ๋ยนะครับ ก็เก็บไปได้เลยนะครับ ลูกไหนมันเริ่มแดงเริ่มออกสีส้มแล้วเราก็เก็บไปได้เลยครับ นี่ครับ โอ้ ผลสวยมาก โอ้เยอะเลยนะครับ ทุกคน อยู่ข้างใต้เนี่ยเรามองไม่เห็นนะ แหวกเอาใบออกก่อนนะ โอ้ เยอะอยู่นะครับ มีทั้งไก่มีทั้งนกนะ ที่จะมาจิกมะเขือเทศของเรา เป็นไปตามธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติ ว้าว ยังไม่หมดนะ พามาดูตรงนี้ โอ้โห ปล่อยให้เขาเลื้อยไปกับพื้นแบบนี้เลยครับ ไม่ ไม่ได้ทำค้างให้เขานะ ว้าว สุดยอด มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะ นี่เลย ลูกนี้ก็ล้างมาแล้ว อันนี้ก็เก็บได้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีลูกที่ยังเขียวอยู่ ยังเหลืองนิดๆ ยังไม่แก่จัด แล้วก็ยังยังไม่เก็บ ยังไม่แก่จัด เราก็จะยังไม่เก็บเขานะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาสุกกว่านี้ ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ มีนก มีไก่มาจิกบ้าง ก็แบ่งๆปันกันไปครับ ไม่เป็นไร พอเราปลูกแบบธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ดูแลอะไรเขามากมายนะครับ ก็รดน้ำเพียงวันละหนึ่งครั้งตอนเย็นเท่านั้นครับ โอเค ลองชิมกันเลยครับ นี่ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม รสชาติดีอยู่นะครับ ดีกว่าที่คิดครับ อืม อืม ก็ไม่เลวครับ ดีครับ ดี ไม่คิดว่าจะกินมะเขือเทศได้อร่อยขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลยนะครับ เพราะคิดว่าเราทานในส้มตำเนี่ย มะเขือเทศที่เขาใส่มาในส้มตำก็จะมีความเกลื้อม ไม่อร่อยครับ แต่อันนี้คือมันอร่อยกว่าครับ อร่อยกว่าเยอะ อร่อยกว่ามากครับ อาจจะเป็นเพราะด้วยความสด ความที่ปลูกเองด้วย ปลอดสารพิษสารเคมีด้วย หืม ดีมากครับ ดีมาก มีความเกลื้อมเล็กๆครับ ถ้ารสชาติแบบนี้กินเล่นได้เลยนะครับ แบบว่าทานเป็นซูเปอร์ฟู้ดเพื่อสุขภาพวันละหนึ่งผลสองผล ดีต่อสุขภาพครับ สงสัยต้องเก็บทานทุกเช้าแล้วนะครับ รู้สึกว่ารสชาติดีครับ หน้าก็จะได้แบบผิวพรรณดี ส่วนนี้ก็จะเก็บไปล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นเก็บไปทำกับข้าว ถึงว่าไก่กับนกมันชอบมาจิกจังเลยครับ รสชาติมันดีแบบนี้นี่เองอืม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 นี่ครับ ไม่รู้ว่านกหรือว่าไก่มาจิกเข้าไป โอเคครับ ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ